สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ อาหารกินแบบลอยน้ำนะคะ
ไม่ต้องหาอยู่มาลดีฟนะคะ ที่นี่ก็มีค่ะ
ค่ะ ชุดนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ในช่วงของเรานะคะ จะมีข้าวเหนียวหนึ่งกล่องส้มตำแล้วก็ไก่ย่างค่ะ ถ้าทุกท่านถ้าทุกท่านชอบหรือสนใจนะคะ ขอเชิญที่เอ่ออะไรนะ
นาตานิดค่ะ
นาตอนนี้นะคะ หรือว่าเอ่อวารุมนฟาร์มค่ะ
แล้วแล้วเวลากินต้องทำยังไงบ้างคะ
signature ของร้านเราจะไม่เหมือนที่มาลดีฟนะคะ ที่มาลดีฟจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจะจกง่ายๆเนาะของเราจะเป็นซามอย่างนี้นะคะ มันมันค่อยได้อรรถรสเวลาจกอย่างเงี้ยค่ะมันลึกๆค่ะ คือ signature ของร้านเราใครนั่งกินร้านไม่ให้กินค่ะ ต้องลงน้ำทุกคนนู่นหาหอยแล้วล่าสุดทางร้านเรา signature คือสเต็กหอยลายค่ะ
แล้วแล้วถ้าจะมานี่ต้องโทรจองไงคะ
เอ่อที่เบอร์ศูนย์แปดเก้าห้าสองแปดหกสองหนึ่งค่ะ
<laughs> รับ
ถ้าถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ต้องโทรจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนค่ะ
จำกัดลูกค้าไหมคะ
จำกัดค่ะหนึ่งวันมีห้าคนค่ะ
<laughs> อร่อยไหมคะเนี่ย
ค่ะงั้นพอแล้วกันเนาะ